รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการสารคดีสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ เรากลับมาแดนจำปาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตามนัดหมายไว้กับสหายเจ้าถิ่นครับ นัดครั้งนี้เริ่มขึ้นที่เมืองท่าแขก ฝั่งประเทศลาว เพื่อไปพบกับทีมงานถ่ายทำสารคดีของลาว ซึ่งกำลังรอพบคณะของเราอยู่บริเวณท่ารถโดยสาร ซึ่งใช้เป็นจุดนัดพบของนักเดินทางต่างถิ่น ที่มีแผนท่องเที่ยวต่อไปยังปลายทางที่ต้องการ
ฮัลโหลครับพี่โจครับพี่โจครับผมอยู่บขสแล้วครับพี่ ครับ จอดอยู่ตรงกลางเลยพี่บขสบขสท่าแขกใช่ไหมครับที่คิวรถนครพนมวิ่งมาครับพี่อันนี้ปะครับ ครับผม ครับ
จะเห็นว่าในปัจจุบันนี้เศษของสงครามได้เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิตของประชาชนที่อยู่ตามเส้นทางของโฮจิมินห์ดังกล่าว ย้อนว่าเขาเจ้า
โจแอดเวนเจอร์
ได้ใช้ชีวิตขึ้นมาตื่นแต่เช้าขึ้นมา
เป็นฉายาของพิธีกร และผู้ผลิตรายการโทรทัศน์แนวท่องเที่ยวผจญภัย
ก็คือจับตัดหัวถิ่มอันนี้เลยนั่นแหละเพราะว่ากลายเป็นว่าตาดหัวคน
ของสปป. ลาว รายการของเขามีเรตติ้งในลำดับต้นๆซึ่งผู้ชมโทรทัศน์ระบบดาวเทียมฝั่งไทยก็สามารถรับชมรายการนี้ได้เช่นกัน
ก็จะแม่นส่วนแต่ว่าสำหรับ ข้าพเจ้าก็คิดแนวหนึ่งว่าบางที่นะเนาะ บ่แม่นลูกใหญ่ๆจังซี่แล้วมันสิมีอันเดียวบ่แม่นได้ก็น้อย ข้างในมีลูกน้อยๆเต็ม
โจแดนจำปาหรือโจแอดเวนเจอร์ มีสไตล์การผลิตรายการแนวบุกเบิก ชอบเสาะหานำเรื่องราวแปลกๆมาเสนอ เขาจะมีนักเดินทางที่สะสมเลขหมายไว้สูง โดยเฉพาะเส้นทางตามชนบท
เส้นทางดังกล่าวนี่เป็นเส้นทาง
เป็นถิ่นที่เขามีความชำนาญเป็นพิเศษ
ตัดมาจาก
วันนี้โจได้อาสานำทีมงานสิงห์ส่องโลกมาย้อนรอยประวัติศาสตร์ของโฮจิมินห์เทรล
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆบ่ไวบ่ไวบ่ไวป่านนั้น
ถนนที่สร้างขึ้นกลางดงป่า ที่กลืนกินชีวิตผู้คนมานับแสนเพื่อใช้เป็นเส้นทางนำทหารเวียดมินไปบุกยึดแผ่นดินตอนใต้ของเวียดนามกลับคืนมาเป็นชาติเดียวกันจนสำเร็จ โฮจิมินห์เทรลจึงเป็นทางสายยุทธศาสตร์มาตลอด 16 ปี ของสงครามปลดปล่อยเวียดนามใต้ และยังเป็นตำนานเล่าขานเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นแน่วแน่ ในความร่วมมือต่อสู้ศัตรูของกลุ่มชาติพันธมิตรที่มีระบบการปกครองสอดคล้องกันของเวียดนาม ลาว และกัมพูชาทริปใหม่จากรายการสิงห์ส่องโลก เราจะไปเปิดกล้องกันที่ด่านน้ำพาว แขวงบริคำไซ ประตูทางออกสู่เมืองวิน พื้นที่ชายฝั่งทะเลของประเทศเวียดนาม
เออ ครับที่นี่เด้อ นาลบ นี่แหละยางผ่านนาเราเป็นแรงครับไปหน่อยหนึ่งเด้อ
สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมมาที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด รถยนต์โตโยต้าไฮลักซ์รีโว
ซื้อป๋องเล็กมาพี่ มัน
การเดินทางไปด่านน้ำพาว
ไม่แช่ไงพี่กินยาวแล้วมัน
ของทีมงานสิงห์ส่องโลก หากนับระยะทางเริ่มจากสะพานมิตรภาพแห่งที่ 3 จากฝั่งจังหวัดนครพนม จะมีระยะทางเดินรถไปถึงชายแดนลาวเวียดนาม 159 กิโลเมตร ตลอดทางสายนี้เราจะมองเห็นความงามที่ไม่เป็นระเบียบของแนวเทือกภูผาม่านไปตลอด 3 ชั่วโมงก่อนถึงจุดหมาย รถในคณะได้รับอนุญาตพิเศษ ให้ขับผ่านจุดตรวจที่ด่านน้ำพาว เพื่อลงไปบันทึกภาพหลักเขตแดนหมายเลข 528 ซึ่งตั้งอยู่บนเส้นละติจูดที่ 17 ซึ่งเป็นแนวใกล้เคียงกับเส้นขนานที่
และก็เป็นเส้นทางที่ช่วยให้ทางเวียดนามนี่แย่งชิงเอาชัยชนะ
17 อันเป็นต้นเหตุของสงครามอินโดจีน
ในการสู้รบในอดีตที่ผ่านมา
ที่มีตัวเลขการสูญเสียของทุกฝ่าย
แต่ว่าในการสำรวจเส้นทางดังกล่าวนี่ถือว่าเป็นการศึกษา
มากมายเกินกว่าที่ใครๆจะคำนวณได้
และก็อย่างหนึ่งคือเพื่อเป็นการนำเที่ยวหรือว่าส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวของประเทศลาวเฮาการเริ่มต้นของการสำรวจในมื้อนี้เฮาเริ่มต้นจากชายแดนก็คือ528ซึ่งเป็น
โดยไม่ใช้เครื่องคิดเลข เส้นขนานที่ 17 เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลงในปีพุทธศักราช 2488 พรรคนิยมคอมมิวนิสต์เวียดนามที่เพิ่งถูกจัดตั้ง หลังกองกำลังเวียดมินเปิดศึกสู้รบกับฝรั่งเศสมายาวนานกว่า 8 ปี จึงสามารถโจมตีป้อมปราการสำคัญที่เดียนเบียนฟูจนแหลกสลาย ก่อนสิ้นแสงของวันที่ 4 พฤษภาคม ในปีพุทธศักราช 2497 เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ฝรั่งเศสต้องยอมรับความพ่ายแพ้ และมีการเจรจาสงบศึกกับฝ่ายนิยมคอมมิวนิสต์ในประเทศเวียดนาม ก่อนมีการลงนามในอนุสัญญาเจนีวาปี 2497 เปลี่ยนเวียดนามจากการเป็นชาติในอาณานิคมฝรั่งเศส ให้กลายเป็นประเทศเวียดนามเหนือและประเทศเวียดนามใต้ โดยใช้เส้นขนานที่ 17 องศาเหนือเป็นเขตพรมแดนสมมุติ ปัจจุบันรัฐบาลลาวและเวียดนามได้ตัดถนนทำทางมาเชื่อมต่อถึงกันที่ด่านน้ำพาวและด่านกาวแจว เพื่อเปิดประตูทางออกในการติดต่อค้าขายจากรัฐทางฝั่งตะวันตก ไปเชื่อมต่อกับเมืองชายฝั่งทะเลจีนใต้ในดินแดนของเวียดนาม การรวมชาติให้เป็นปึกแผ่นเดียวกันได้ต้องใช้ความอดทนต่อการสูญเสีย เกิดขึ้นจากสงครามเวียดนามครั้งที่สอง และหากไม่มีเส้นทางยุทธศาสตร์สายโฮจิมินห์เทรล กรุงไซ่ง่อนก็ยังคงเป็นเมืองหลวงของเวียดนามใต้ได้ต่อไป โฮจิมินห์คือนักปฏิวัติผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม หลังจักรพรรดิเบ๋าไดกษัตริย์องค์สุดท้ายได้ประกาศสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 กันยายน ปีพุทธศักราช 2488 ต่อมาในปี 2497 หลังจากเวียดนามได้รับเอกราชคืนจากฝรั่งเศส แต่ต้องแลกมาด้วยการถูกแบ่งแยกดินแดนออกเป็นสองชาติ ทำให้อีก 5 ปีหลังประกาศเอกราช เวียดนามทั้งสองฝ่ายต้องกลับมาทำศึกสงครามอีกครั้ง เพื่อการปลดปล่อยและยึดครองเวียดนามใต้ ช่วงนี้เองที่เมืองยุทธศาสตร์มีการสู้รบเกิดขึ้น โดยฝ่ายใต้นั้นมีชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาคอยให้การหนุนหลัง ส่งที่ปรึกษาร่วมวงสงครามทั้งแบบเปิดเผยและปิดบังอำพราง แต่ผลสุดท้ายของสงครามปลดปล่อยดินแดนตอนใต้ของเวียดนาม กองทัพเวียดมินทางเหนือกลับเป็นฝ่ายได้ชัยชนะ สามารถนำทัพเข้ายึดเมืองไส้ง่อนของเวียดนามใต้ไว้ได้อย่างรวดเร็วเด็ดขาด ในปีพุทธศักราช 2518 แม้การรวมชาติเวียดนามจะประสบความสำเร็จ แต่มีเรื่องน่าเสียดายว่า ผู้นำชาติที่คนเวียดนามยกย่องเป็นมหาบุรุษคือโฮจิมินห์ กลับไม่มีโอกาสรู้เห็นในบั้นปลายของสงครามครั้งนี้ คำสั่งเสียก่อนการอสัญกรรม โฮจิมินห์ได้กล่าวถึงข้าศึกผู้ยิ่งใหญ่ด้วยประโยคสุดท้ายว่า การต่อสู้อย่างกล้าหาญของเรา ต่อสหรัฐอเมริกาผู้รุกราน เราจะพบกับความยากลำบากและเสียสละอย่างสูง แต่เราต้องเชื่อมั่นว่าเราจะชนะในที่สุด และนั่นเป็นความจริงอย่างแท้จริง แม้แต่โฮจิมินห์เขาเองอาจคาดไม่ถึงว่าเราจะชนะในที่สุดนั้นเกิดขึ้นได้ในเวลา6 ปีหลังจากโฮจิมินห์ถึงแก่อสัญกรรม ลุงโฮคือผู้นำทางจิตวิญญาณของคนเวียดนามทั้งในอดีตและอนาคตภายหน้า ปัจจุบันคนทั่วโลกรู้จักเขาในฐานะนักปฏิวัติ ผู้กลายเป็นนายกรัฐมนตรี และประธานาธิบดีคนแรกของสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนาม บุรุษผู้มีความมุ่งมั่นต้องการรวมแผ่นดินเกิดให้เป็นปึกแผ่น โฮจิมินห์และขุนศึกคู่กายได้ร่วมวางแผนการรบอันแยบยล เขาไม่เร่งรัดชนะศึกแบบแตกหัก แต่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆในการบ่อนทำลายความมั่นคงของกองกำลังติดอาวุธในประเทศเวียดนามใต้ขณะนั้น เมื่อศัตรูของโฮจิมินห์ยิ่งใหญ่เป็นชาติมหาอำนาจที่บงการภูมิภาคนี้ไว้ได้การรบนอกแบบจึงจำเป็น เริ่มจากการส่งทหารอาสาเข้าไปแทรกซึมอยู่ในประเทศเวียดนามใต้ นักรบฝ่ายเหนือจะอำพรางสถานะของตนเอง ด้วยการปลอมปนมากับผู้ลี้ภัยหรือผู้อพยพมาตั้งแต่ปีแรกที่เวียดนามถูกแบ่งประเทศ นักรบนอกแบบที่ศัตรูตั้งฉายาว่าเวียดกง เป็นหน่วยรบแบบกงโจร ที่มีความสามารถประดิษฐ์คิดหาสิ่งต่างๆรอบตัวมาใช้แทนอาวุธสังหาร การรุกรบหลบลงหลุมแบบกองโจรนั้น มักทำให้ฝ่ายศัตรูคาดไม่ถึง เพราะไม่มีเขียนไว้ในตำรารบฉบับใดๆ ก่อกวนหลังแนวรบฝ่ายตรงข้าม เป็นส่วนหนึ่งของสงครามจิตวิทยา ที่มีการทำโฆษณาชวนเชื่อ ชักจูงใจให้ชาวบ้านในเขตชนบทเกิดความรักชาติมาเป็นแนวร่วม ต่อสู้แบบกองโจรอย่างได้ผล ขณะเดียวกันกองทัพฝ่ายเหนือ ก็จะส่งทหารในเครื่องแบบเข้าโจมตีที่ตั้งทางทหาร สร้างเขตอิทธิพลลงมาทางใต้มากยิ่งขึ้น สงครามกองโจรของฝ่ายเหนือทำให้กองทัพของรัฐบาลเวียดนามใต้เริ่มเสียขวัญ จนต้องร้องขอความช่วยเหลือจากฝ่ายโลกเสรี และในปีพุทธศักราช 2508 สหรัฐอเมริกาได้ตัดสินใจส่งทหารเข้ามาช่วยรบในเวียดนามอย่างเต็มตัว และยังร้องขอกำลังทหารจากชาติพันธมิตรอีก 5 ประเทศ คือออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สเปน ฟิลิปปินส์ และไทย ให้มาทำศึกที่เป็นสงครามภายในของประเทศเวียดนาม จนแนวรบขยายวง บานปลายไปถึงประเทศข้างเคียง จนก่อเกิดเป็นสงครามที่ไม่ได้ประกาศ มีการรุกรานไปสู่ดินแดนอื่นๆ โดยไม่บอกเตือนว่าใครคือมิตรหรือเป็นศัตรู เส้นทางโฮจิมินห์เป็นถนนยุทธศาสตร์ ใช้เป็นทางลำเลียงยุทธภัณฑ์และยุทธปัจจัย โดยตัดผ่านชายแดนพื้นที่คอขวดทางภาคกลาง ข้ามลึกสู่ดงดิบในแดนลาวตอนล่างและกัมพูชา ภารกิจเพื่อการปลดปล่อยพื้นที่ภาคใต้ สำเร็จได้เพราะถนนที่สร้างจากแรงงานคน ถนนสายนี้เมื่อเริ่มใช้งาน เคยถูกตั้งชื่อว่าเส้นทางเจืองเซิน ตามชื่อเทือกเขาเจืองซนในภาษาเวียดนาม หรือเทือกภูผาม่านที่คนลาวเรียก เจืองเซินเป็นทิวเทือกเขาหินปูนที่ทอดตัวเป็นแนวยาว ถูกใช้เป็นเขตแดนรอยต่อระหว่างประเทศ โดยมีกำลังพลจากกองพันทหารช่างเวียดมิน มาขยายโครงข่ายของถนน ที่เริ่มต้นจากทางเดินเท้าเล็กๆที่เกิดเป็นร่องรอยเดินผ่านป่าเขาในเขตสปป.ลาว เส้นทางเจิงเซินหรือโฮจิมินห์เทรล กลายเป็นถนนสำคัญทางยุทธวิธี มีความเกี่ยวพันกับหลายประเทศที่ร่วมรบในสงครามปลดปล่อยครั้งนี้ ถือเป็นสัญลักษณ์ของการรวมชาติ และมักมีการกล่าวถึงในบันทึกประวัติศาสตร์สงครามปลดปล่อยประเทศเวียดนามใต้ นักการทหารเขียนลงบันทึกว่า โฮจิมินห์เทรลเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2502 ซึ่งเป็นวันที่กองทัพเวียดมินจัดตั้งหน่วยทหาร 559 ซึ่งต่อมาแปรสภาพเป็นกองพลทหารช่างที่ 12 เจียงเซิน ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการแนวหน้าที่มาเปิดทางสร้างถนนเพื่อใช้ลำเลียงเสบียงอาหารและยุทโธปกรณ์ส่งไปสมรภูมิทางใต้ ทหารชุดนี้คือกองกำลังติดอาวุธที่เข้าไปบุกเบิกขยายโครงข่าย ให้เส้นทางโฮจิมินห์เทรลมีโครงข่ายของเส้นทางคมนาคม แยกย่อยออกไปตามจุดหมายที่ทางฝ่ายยุทธการได้กำหนดมา โครงข่ายถนนโฮจิมินห์เทรล เป็นถนนที่ตัดเลาะแนวชายแดนฝั่งลาวลงมาทางใต้ โดยสร้างทางแยกแบ่งเป็นสายย่อยๆอีกหลายเส้นทาง จำแนกได้เป็นเส้นทางแนวตั้งจากเหนือลงใต้ 5 แนวทาง และมีการสร้างเส้นทางแนวนอนเชื่อมชายแดนตะวันตกไปตะวันออกอีก 21 แนวทาง ทำให้โครงข่ายโฮจิมินห์เทรลตลอดสาย มีระยะทางรวมกันมากกว่า 20,000 กิโลเมตร 16 ปีของการรบที่ดุเดือด มีการทิ้งระเบิดนับได้จำนวนครั้งมากกว่าที่ใช้ในการทำสงครามโลกครั้งที่สอง ฝูงบินทิ้งระเบิดจำนวนมากเพื่อหวังทำลายล้างหรือเพียงตัดขาดเส้นทาง ทำให้การลำเลียงยุทธปัจจัยไปแนวรบไม่สามารถทำได้หรือทำให้ล่าช้าไปกว่าเดิม 10 ปีเต็มที่กองทัพสหรัฐ ใช้ทำทุกอย่างที่มีอยู่ในขณะนั้นเพื่อทำลายล้างกองทัพเวียดมิน ที่แทรกซึมเดินทัพเข้าสู่เวียดนามใต้ โดยใช้พื้นที่ป่าเขาในประเทศลาวและกัมพูชาเป็นทางผ่าน การทิ้งระเบิดปูพรมลงสู่ป่าทึบในประเทศลาว ทำให้กองทัพเวียดมินสูญเสียกำลังพลไปมากกว่า 100,000 นาย ขณะที่ฝ่ายสหรัฐอเมริกา ก็เสียเครื่องบินถูกยิงตกไปไม่น้อยกว่า 2,400 ลำ ในช่วงเวลา 5 ปีก่อนสงครามนี้จะยุติ ทหารเวียดมินที่ล้มตายทับถมอยู่ริมทางโฮจิมินห์เทรล ส่วนใหญ่เป็นทหารหนุ่ม ในสังกัดกองพันทหารช่าง กองพันยานเกราะ ทหารปืนใหญ่อากาศ ทหารสื่อสารและกองพันทหารราบ ที่สมัครใจมารบเพื่อการปลดปล่อยเพื่อนร่วมสายเลือดที่อยู่ทางภาคใต้ แม้คนเหล่านี้รู้ดีว่าการเคลื่อนพลทุกก้าวย่าง มีช่องว่างให้ข้าศึกมองเห็น และจะถูกโจมตีได้ทุกนาที การทิ้งระเบิดลงสู่โฮจิมินห์เทรลนับล้านตันนั้น เป็นการล้างผลาญยุทโธปกรณ์ที่สิ้นเปลืองมากที่สุด แม้ทุกวันจะมีคนล้มตายเพิ่มมากขึ้น แต่การสูญเสียก็แลกมาด้วยจุดประสงค์สำคัญ 16 ปีของสงครามปลดปล่อยเวียดนามใต้ ได้พิสูจน์คำพูดที่ท่านประธานโฮจิมินห์เคยกล่าวเป็นประโยคสุดท้ายก่อนสิ้นลมว่า การต่อสู้อย่างกล้าหาญของเรา ต่อสหรัฐอเมริกาผู้รุกราน เราจะพบกับความยากลำบากและเสียสละอย่างสูง แต่เราต้องเชื่อมั่นว่าเราจะชนะในที่สุด และนั่นเป็นความจริงอย่างแท้จริง
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน